แข่งแวนการ์ดวีนะครับ ส่งท้ายปีเก่านะ กับกฎพิเศษนะครับ buff ชุดเก่านะครับ
ที่เหลือมึงไว้ คิดถูกแล้ว
buff ชุดเก่า ถ้าเราเวนแวนการ์ดที่อยู่ในชุด บี ที ไม่เกินหกนะครับ แล้วก็ อี บี ไม่เกินสิบนะครับหนึ่ง turn หนึ่งครั้งนะ จะตีได้บวกหนึ่ง drive นะครับ มาดูกันนะว่าใครจะได้ใช้กฎนี้บ้างนะ
เชิญครับผม
รอย่ออาจจะมีมีโซเซเวอร์นะ ชุดหนึ่งมาตีได้บวกหนึ่ง drive
โอ้ย
มาแล้วครับ อาจจะเป็น
เชิญจั่วครับ
ท่าพิเศษนะ ตีหกหมื่นก็ได้นะตอนนี้
จั่วครับขึ้นเทคครับเปิดห้าหาสาม
deck Buster หกตัวนะครับ
โอ้ยพร้อมก่อครับผม
Buster หกตัวนี้ได้เหมือนกันนะ ตีได้สามได้เหมือนกันนะ Buster หกตัว
ไปเลย มีคิวด้วย
เข้าครับผม
เอ้ย
เข้าครับ
ชี้ครับ
หนึ่งใบดอจั่ว
ผ่านเทิร์น
แตนจั่วได้ ขอตัวนั้น
โอ้ยชิบหายแล้ว
บัสเตอร์ดัก
อืมโอ้ยสมชายมาแล้ว
สมชายคุ้งเหรอ
มาเจ
เทิร์นเบฟบัตดาร์คีเปิดไลท์
เข้ามาครับ
ตีเลยเบรกก่อน
ปล่อยครับผมฮิวพาแวนครับผม
เจอเข้าสองไดด้วย
มิด
มิด มิดฮิวได้ ผ่านแล้ว
ท้าสามครับมีทิกเกอร์ครับได้จั่วหนึ่ง
<laughs>
สิบสี่ครับ
โอ้ย
เขาจะมาฟอร์สสองแล้วมาไอ้นี่แน่หลอดบัตเตอร์แล้วตีสิบแน่นอน ใช่ไหม
นี่คุณฝันอะไรอยู่
โอเค เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบ
อันนี้สิบสามโอเค
มาเจสติก
โอ้โหเฮ้ยนึกว่าจะโดนท่าขายฝันว่ะ
คุณละเมออะไรของคุณเนี่ย
หาสมชาย ใช่ปะ
คุณชายออเดอร์
กับไอกอง
ขึ้นมือ
เฮ้ยขึ้นมือแล้วว่ะ
แล้วก็ลงเลย
ไปว่ะอ๋อไม่มี
ไม่ใช่ลงเลยขึ้นมา
โซมีหกนะ
อือฮึ
อ๋อมือป๊อกว่ะเฮ้ยพี่พี่พี่รีบไปขายข้าวเหรอพี่แห่ผมอย่างนี้
ขอลูกเต๋าดิ
ลูกเต่าผมไม่มีไม่เอามา
ไม่มี
เอาคลิปไปนับก็ได้
ยิงดาร์กไปเลยทิ้งนี่แพทเทิร์น
เข้ามาครับ
ตีก่อนเลย
ฮิกไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีแต่สองขั้นนี้มีแน่ๆ
มีสองคลิ
ฮิกมีแดมป่ะครับผม
สองแดมสองแดม
โอ้
คนละข้างเลยอย่างง่ายๆ
แวงปล่อยเลยแวงปล่อยเลย
แมนปล่อยเลยเนาะ
ใช่
ได้เช็คพลังข้างจั่วชี้พลัง
สามทีใช่ไหมโอ้โหเราเล่นหมดเลย
เอ่อเอาหายไปไหนอ่ะอยู่นี่ไงนี่บวกห้าพันด้วยตีก็สิบสามแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกห้ายี่สิบหกยี่สิบหกสามหกสี่หกห้าหกห้าหก
ห้าหกใช่ปะ
ใช่
สามหมื่นสามเก้าห้าห้าสิบห้าสิบเก้า
ชาลอ
ฉาลาเอฉาลา ได้จวนหนึ่งครับ คิลเลอร์ควีนครับ จิ้มคิลเลอร์ควีนครับ นี่ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสามใบ
สิบสามใบ ลงได้สองตัวละ ไม่หยุดด้วย
จวนหนึ่ง อยากปามือมากเลยตอนเนี้ย มือเหลือ
มือผม เจ็ดใบ
แบทเทิลครับ
ครับผม
แถวหน้าบวกหมื่นหกครับ
อือหือ
ยี่สิบยี่สิบหกหก
ยี่แปด
ยี่แปดครับ ยิงบักดาครับ เอ้ยบัก
บาดา
เอ้ยเขาชื่ออะไรนะ
มา
เออ
มาเจสเออ
เจ็ด
บวกสิบหกเป็นยี่แปด ยี่แปดของหมื่นห้า
ยี่แปดครับผม
เออหมื่นห้า
อันนี้บวกห้าพันอยู่เรียนะครับผม
อือหือ
สิบสี่บวกเท่าไหร่นะ
บวกสิบหกเป็นสามหมื่น
อ่า สามหมื่นครับผม
ปล่อยแม่ง เข้ามาเวนอ่ะ
โอ้ยอีกเจ้าขอขอไปครับขอโทษขอโทษครับ
ทำไมสามไดวะ
ขอโทษครับ ขอไปครับ ขอไปครับ ยิง ใบนี้ครับ
ปล่อย ปล่อยหมดอะ
ผ่านครับ
มือมีสามเนาะ final turn
เย้เค เขามาตึงว่ะ มันติดจากไอ้นี่ เพิ่งเล่นเงือกมาด้วยเมื่อกี้
อ๋อ มันก็เลยมึนๆ skill หน่อยเนาะ
ใช่ใช่มันเพิ่งเล่นเงือกมา
มาเจ็ดมาเจ็ด
โอเค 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 อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
จี
เบด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จีจีเลย
พอแล้ว
จีทีเลยนะ
จีจีเลยนะโอเค เอาฝ่ายมาเจชนะไปนะครับโดนแห่ไป